การเดินทาง การเดินทางจากอ่างเก็บน้ำเขาไม้ปล้องไปยังวัดเขาพระธรรมขันธ์ให้ใช้เส้นทางหมายเลข สามศูนย์เจ็ดเจ็ด ตรงไปจนถึงปากทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ให้เลี้ยวซ้าย จากนั้นวิ่งตามทางไปอีก แปดร้อย เมตรจะเห็นทางเข้าวัดอยู่ฝั่งขวามือค่ะ วัดเขาพระธรรมขันธ์ เป็นวัดของชุมชนตั้งอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ดังนั้นจะสามารถพบเจอกับสัตว์ป่าขนาดเล็กจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้ในบริเวณวัด วัดเขาพระธรรมขันธ์มีจุดเด่นเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท ซึ่งจะเห็นได้ว่ามณฑปได้ถูกสร้างและประดับตกแต่งอย่างสวยงาม มณฑปนี้ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติปีกาญจนาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ส่วนใหญ่ของผู้มาเยี่ยมชมจะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาหรือกลุ่มพนักงานบริษัทที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาวัด เช่นการทำความสะอาด ต่อไปมารับชมบทสัมภาษณ์จากหลวงพี่อัชพลกันค่ะ
เด่นภายในวัดตอนนี้ลักษณะของวัดเนี่ยจะเป็นลักษณะที่มีสิ่งปลูกสร้าง ที่โดดเด่นก็คือมณฑปแล้วก็เจดีย์ขาว ตอนนี้ที่กำลังสร้างอยู่ก็จะเป็นโบสถ์ซึ่งก็กำลังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้ในสถานที่ทั้งสามแห่งนี้ แล้วก็ มีบางส่วนที่กำลังบูรณะซ่อมแซม จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการ ปฏิบัติธรรมสำหรับคนที่ชอบ ความสงบ ใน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 เรื่องของ การแยกตัวออกมาจากสังคมภายนอก แล้วก็มาหามุมสงบสงบ ประมาณนี้ อันนี้อยากจะให้ คนที่ได้รับชมสื่ออันนี้ ได้ ได้เห็นถึงจุดที่ อาตมาอยากจะเสนอไปว่าอยากจะให้เป็นที่พักใจของ ของคนข้างนอกบ้าง ประมาณนี้นอกจากเรื่องการท่องเที่ยวนะ
สำหรับผู้ที่สนใจมาเยี่ยมชมที่วัดสามารถเดินทางมาที่ตำบลเนินหอมจังหวัดปราจีนบุรีได้เลยค่ะ หลังชมคลิปจบแล้วฝากกดถูกใจคลิปวิดีโอ และกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วขอเชิญชวนทุกท่านมาปั่นจักรยานในเขตตำบลเนินหอมจังหวัดปราจีนบุรีกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ